อุดมศักดิ์ทองดีครับชื่อเล่นชื่อเอกครับ
ครับพิกัดที่นี่ที่ไหนครับพี่
ที่นี่ครับบ้านเหล่าติ้วครับตำบลบ่อพันขันครับอำเภอสุวรรณภูมิครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับก็คือตอนนี้พี่เอกก็คือทำสวนเกษตรผสมผสาน
ใช่ครับ
เป็นสวนของสวนตาน้อย
ส่วนตาน้อยครับตาน้อยจะเป็นชื่อพ่อแฟนครับ
ครับ
ครับผม
ก็เราก็มีทำเกษตรแล้วก็ขุดบ่อเลี้ยงปลา
ขุดบ่อเลี้ยงปลาครับเลี้ยงวัวอยู่ในนี่ครับ
ผสมผสานไปเลย
ผสมผสานไปเลยครับผม
ประตูเมืองงาม เรืองนามพระสูงใหญ่ ผ้าไหมสาเกต บุญผะเหวดประเพณี มหาเจดีย์ชัยมงคล งามน่ายนบึงพระลานชัย เขตกว้างไกลทุ่งกุลา โลกลือชาข้าวหอมมะลิ เพิ่นว่าเมืองอีสานนี่ดินดำน้ำซุ่ม ป่ากุมบ่อนคือแข่แกว่งหาง ป่านางบ่อนคือขางฟ้าลั่น จักกะจั่นฮ้องคือฆ้องลั่นยาม คนมีศีลดินมีน้ำบ่ห่อนขาดเขินบก ฝูงหมู่สกุณานกบินส่วนส้มปลายไม้ ไทเมืองไกลเมืองไกลไปมาได้จอดแว น้ำใจหลายดีแท้น้อ หมู่เฮาชาวอีสาน
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับผมอุดมศักดิ์ทองดีครับชื่อเล่นชื่อเอกครับ
ครับพิกัดที่นี่ที่ไหนครับพี่
ที่นี่ครับบ้านเหล่าติ้วครับตำบลบ่อพันขันครับอำเภอสุวรรณภูมิครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับก็คือตอนนี้พี่เอกก็คือทำสวนเกษตรผสมผสาน
ใช่ครับ
เป็นสวนของสวนตาน้อย
ส่วนตาน้อยครับตาน้อยจะเป็นชื่อพ่อแฟนครับ
ครับ
ครับผม
ก็เราก็มีทำเกษตรแล้วก็ขุดบ่อเลี้ยงปลา
ขุดบ่อเลี้ยงปลาครับเลี้ยงวัวอยู่ในนี่ครับ
ผสมผสานไปเลย
ผสมผสานไปเลยครับผม
เดี๋ยวให้พี่เอกพาเดินชมนะครับ
ได้ครับครับ
ครับผม
เริ่มจากด้านหน้าครับด้านหน้าก็ที่รับแขกก็จะเป็นต้นทุเรียนครับปลูกทุเรียนไว้
อืม
ปลูกทุเรียนไว้ สี่ห้าต้นครับลองดูว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าแต่ก็ตั้งแต่ ปลูกมาก็ผมว่ามันเริ่มโอเคแล้วมันเริ่มแตกยอดมันเริ่มมันเริ่มจะเป็นไปทางที่ดีอยู่ครับเพราะเมื่อก่อนลองปลูกมันก็ตายหมดครับ
อันนี้ อันนี้พันธุ์อะไรครับพี่
หมอนทองครับ
หมอนทอง
ครับ
อืม
ข้างๆก็จะปลูกกระท่อมครับกระท่อม
กระท่อมเลี้ยง
ต้องต้องกระท่อมครับ
ครับผม
กระท่อมไว้ไว้ขายใบตอนนี้เขาปลดปลดล็อกแล้วครับ
ครับ
ครับ
ใกล้กี่ปีแล้ว
ทุเรียน อีกประมาณ ประมาณสักเกือบเกือบจะปีแล้วครับเกือบจะปีแล้วครับเกือบปีแล้วครับ
เกือบปีแล้วอืม
เมื่อก่อนซื้อมาต้นเล็กๆครับต้นประมาณเล็กๆประมาณนี้แล้วครับมันก็เริ่มโตโตดีอยู่ครับ
ครับ แล้วก็มีต้นปลูก
ปลูก
พุหนึ่ง
ปลูกไว้ต้นพวกนี้ปลูกไว้เป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นขามันไปช่วยเผื่อเดี๋ยวโตขึ้นผมจะเอามาติดกันครับเพื่อเพื่อจะจะให้มันเป็นรากช่วยหากินครับ
เขา
ครับผมดึงกันมาติดตากันมาทาบกันครับใช่ครับ
อืม เอามาทาบ อ๋ออันนี้คือเป็นหลักการแล้วเนาะ
ใช่ครับให้มันช่วยกันหาหากินครับ
ครับมีสมุนไพรด้วยนะครับ <laughs> สมุนไพรด้วย
มีครับปลูกไว้ครับปลูกไว้ใส่ต้มไก่ครับ
ครับอ่าเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะ
ครับ
อันนี้เราก็พักอยู่ที่นี่เลยใช่ไหม
พักอยู่นี่ครับก็เป็นเป็นบ้านเลยครับบุกบ้านอยู่นี่เลยครับ
เป็นเป็นบ้านเลย ครับ มันก็เป็นบ้านเนาะ
ครับ
อ่าอันนี้เป็นบ่อปลาอะไรครับพี่
เป็นบ่ออันนี้เป็นบ่อปลานิลปลาตะเพียนครับ
อืม
ครับผมอันนี้เป็นบ่อบ่อปลานิลปลาตะเพียนครับ
ปลานิลปลาตะเพียน
ครับหลักๆของที่ผมคิดไว้นะครับก่อนก่อนนี้นั่นนี่ก็คือผมตั้งใจจะปลูกมะพร้าวรอบเลยเพราะว่าอนาคตข้างหน้านี้อีกสามปีอีกปีสองปีเนี่ยมะพร้าวผมก็จะขายมะพร้าวครับ
อืมมะพร้าวน้ำหอม
น้ำหอมครับผมเอามาเอาพันธุ์มาจากบ้านแพ้วครับราชบุรีครับ
อ๋อ
ตอนนี้ก็เริ่มเป็นลูกหลายหลายหลายต้นแล้วครับ
ครับ อันนี้ก็มะม่วง
มะม่วงครับอันนี้ พันธุ์มหาชนกครับ
มหาชนก
ครับต้องห่อไว้ถ้าไม่ห่อไว้มันจะ ผิวไม่สวยครับแล้วถ้าห่อถ้าเราห่อไว้เนี่ยผิวมันก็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 จะสวย
อ๋อ
ครับผมครับ
โอ้น่ะ
ครับ
สวยเลย
ถ้าไม่ห่อไว้แมลงก็จะกินเจาะมันก็จะไม่สวยครับ
อืม ครับ มหาชนกเนาะ
ครับมหาชนกครับ
ถุงถุงเราก็สั่งซื้อ
ครับสั่งซื้อสั่งซื้อมาแล้วก็มาห่อครับ
ใช่ไหมครับ ห่อไว้
ห่อไว้ครับ
เนี่ยป้องกันศัตรูเนาะพวกแมลง
ใช่ครับป้องกันศัตรูแมลงพวกนี้ครับ มะพร้าวก็เริ่มติดจันเริ่มเริ่มเริ่มเป็นนั่นหมดแล้วครับทุกต้นแล้วครับ
อืม
ครับ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์เขียวใหญ่ครับเขาเรียกพันธุ์เขียวเขียวใหญ่
เขียวใหญ่
ครับลูกมันจะโตๆหน่อย
โอ้นี่ ลูกโตเลยครับเนี่ย โอ้สวยเลย
นี่ครับประมาณนี้
อืม นี่ครับ
เรียกพันธุ์เขียวใหญ่ครับ
ครับ
ลูกหนึ่งประมาณกิโลครับ
เราเราก็ขายใช่ไหมครับมะม่วง
ขายครับขายครับขายเหมือนกันครับ
มะม่วงนี่เราขายยังไง
ก็ขายกิโลนึงก็ยี่สิบบาทสามสิบบาทแล้วแต่ครับ
ครับ
แล้วแต่ฤดูกาลของมันครับ
อืม ตามท้องตลาดเนาะ
ครับ ส่วนมากก็ขายบ้างแจกบ้างกินบ้างเงี้ยนะครับ
ครับ อันนี้ก็อีกบ่อหนึ่ง
อันนี้ครับ อีกบ่ออันนี้อันนี้เป็นบ่อบ่อพักน้ำที่ผมเอาไว้สำหรับเลี้ยงปลาครับแล้วก็ มีปลารวมครับปลาบึกปลาตะเพียนปลานิลปลาช่อน
ครับ
ปลาสวายปลามีทุกปลาบ่อนี้ครับ
อืม
บ่อนี้มีทุกปลาครับผมก็จะ ไปไว้เป็นบ่อพักน้ำเพื่อเอา
ครับ
น้ำไปเลี้ยงปลาในบ่อผ้าใบครับ
อืม ก็คือใช้น้ำจากตรงนี้เลย
ครับผมใช่ครับ
ไปเลี้ยงปลาเลี้ยงกบ
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปดู
ก็จะมีทุกพันธุ์อันนี้ต้นชมพู่ครับชมพู่
อันนี้ชมพู่
ชมพู่ครับชมพู่พันธุ์อะไรไม่รู้เหมือนกันพอซื้อมาก็แฟนเขา
อืม
นโยบายเขาคือปลูกอะไรก็ได้ที่ชอบกินนะครับเขาก็ซื้อมาปลูกหมด
ครับ อันนี้ก็มะม่วงหาวมะนาวโห
อันนี้มะม่วงหาวมะนาวโหครับ
โอ้ นี่ออกผลแล้ว
ครับ ปลูกอะไรที่ ที่กินได้ไม่ต้องซื้อเขาครับ
ครับ ระบบน้ำก็คือเราใช้ระบบ
ระบบน้ำรถพวกนี้เป็นโซลาร์เซลล์หมดครับ
ยังไง ครับ
ผมก็เอามาจากโซลาร์เซลล์หมดครับต่อท่อครับสปริงเกอร์หมดครับ
อืมเป็นสปริงเกอร์เนาะ ครับ อันนี้พันธุ์อะไรครับ
อันนี้ก็เขียวใหญ่เหมือนกันครับ
อ๋อ
นี่ลูกใหญ่เหมือนกันครับลูก
เขียวใหญ่เหมือนกัน
ลูกใหญ่เหมือนกันครับใช่ครับลูกลูกลูกใหญ่เหมือนกัน
อืม เขียวใหญ่เหมือนกัน ว้าว
มานี่ครับ
สวยสวยงามเลย ห่อนี่ก็คือเป็นทำให้ผิวเขาสวยด้วยเนาะ
ใช่ครับผิวสวยครับแล้วก็แมลงนี่จะไม่จะไม่ ไม่ไม่เจาะครับ
อืม
ถ้าไม่ห่อนี่ไม่ได้กินครับเพราะว่าเวลามันสุกมันก็สุกพร้อมกับแมลงครับ
ครับ
แมลงเจาะแล้วก็
โอ้ สวยเลยครับ สวยสวย
อินทผลัมครับ
อันนี้อินทผลัม
ครับ
อันนี้ก็เป็นฝรั่งเนาะ
ฝรั่งครับฝรั่ง
ฝรั่ง นี่พันธุ์อะไรครับทำไมดกจังเลย
อันนี้เขียวเสวยครับ
อ๋อจะสวยเหมือนกัน
ครับเขียวเสวยครับ
ดกมากเต็มต้นเลย โอ้
นี่เขียวเสวยครับ
อืม
อันนี้น้อยนา ปากช่องครับลูกใหญ่ๆครับ
ครับอ๋อ
ยังไม่เป็นลูกเลย
น้อยนาปักช่อง
ครับ
อันนี้อีกบ่อหนึ่ง
ครับอันนี้เป็นบ่อปลาเลี้ยงปลาดุกครับเลี้ยงไว้เป็นบ่อนี้เลี้ยงไว้เลี้ยงขายบ่อนี้ครับปลาดุกครับ
นี่ปลาดุก
ครับเลี้ยงปลาดุกขายบ่อนี้ครับ
อืม
บ่อนี้เลี้ยงปลาดุกไว้ขายครับ
ครับ
เพราะว่าอยู่ในบ่อดินมันมันจะโตเร็วครับ
อันนี้กี่กี่พันตัวนะครับหมื่นตัว
ผมปล่อยไว้สามหมื่นตัวบ่อนะครับ
อ๋อสามหมื่นตัว
ครับสามหมื่นสามหมื่นห้าครับ
โอ้
สามหมื่นห้าพันตัว
ครับ
เพราะถ้าเราเลี้ยงน้อยๆมันจะไม่ไม่ไม่ค่อยคุ้มกับการจัดการนะครับเราครับ
ครับ
ต้องปล่อยดินเยอะๆไปเลยครับ
ครับอันนี้ก็คือขายตามท้องตลาดกี่กิโลเท่าไหร่ครับ
กิโลหกสิบบาทครับ
หกสิบ
ครับผม
ถือว่าชาวบ้าน
ครับ
จับต้องได้ง่ายเลยหกสิบ
ครับมันต้องจับต้องง่ายครับจับต้องมาซื้อก็ได้เลยครับ
ครับ
มาเอาก็หวานแหทีเดียวก็ได้ครับกิโลสองกิโลได้หมดครับ
อืม ครับ
อันนี้ก็มะม่วงพันธุ์เขียวใหญ่เหมือนกันครับ
เขียวใหญ่
ครับผมจะเน้นที่เนี่ยผมจะเน้น ซื้อพันธุ์มาอย่างละต้นหมดเลยครับซื้อพันธุ์มาปลูกไว้อย่างละต้นหมดเลยทีนี้พ่อตาก็จะเอามะม่วงป่านะครับไปปลูกไว้ให้รอบรอบนาเลย
ครับ
ผมก็จะเอาตาที่ผมคิดว่ามันอร่อยเนี่ยผมก็จะเอาไปติดตา
อืม
ฝั่งนู้นจะเป็นมะม่วงที่ผมติดตาหมดเลยครับฝั่งนู้นอ่ะเป็นตอมะม่วงป่าเพราะตอมะม่วงป่าเนี่ยมันจะหากินเก่ง
ครับ ครับ
แล้วก็จะเอาพันธุ์พวกนี้ไปติดตามันจะโตเร็วครับได้ได้ได้กินได้ผลผลิตเร็วครับ
อืม ครับ
ประมาณนี้
อืม อันนี้ก็จะเป็น แสงอาทิตย์พลังงานแสง
อันนี้เป็นพลังงานแสงอาทิตย์ครับโซลาร์เซลล์ครับ
ครับ โซลาร์เซลล์
ครับที่ใช้ระบบเลี้ยงในในในฟาร์มในในในนี่แหละครับ
ครับ
ในนา
เซลล์สูบใส่แท้งนี้
สูบไปแท็งนี้ครับแล้วก็ปล่อยลงไปในบ่อครับ
ครับอันนี้คือ
ส่วนปั๊ม ส่วนปั๊มก็จะ ใช้ไฟครับเสียบไฟก็จะไหลลงไปในบ่อครับเดี๋ยวมันเสียบไปดูครับ
อืม มันก็จะไหลลงไปในบ่อปลาเรา
ครับ
อันนี้คือ
เสียบไฟครับ
อ๋อ
เสียบไฟน้ำก็จะไหลอันนี้คือใช้ปั๊มน้ำครับ
อืม
ไหลแล้วครับ
ไหลตรงนั้นเลย
ครับ
ถึงโซลาร์เซลล์คือเราใช้งบเยอะไหมครับพี่
แผงโซลาร์เซลล์ทั้งทั้งแผงรวมติดตั้งรวมปั๊ม submerse ตรงนี้นะครับสามหมื่น
สามหมื่น
สามหมื่นครับ
ถือว่าคุ้มค่าเนาะ
คุ้มค่าครับผมใช้มาจะสามปีเนี่ยครับยังไม่เคยมีปัญหาเลยก็
อืม
ทั้งรถรถน้ำผักผลไม้
ครับ
ใช้ในบ้าน แล้วก็บ่อปลาครับ
ครับ
ครับ
คือทั่วสวนเลย
ทั่วสวนครับแล้วก็น้ำ อยู่นี่ก็คือน้ำปลาก็มีแต่ว่าน้ำปลาไม่ใช้นะครับแล้วก็ใช้น้ำจากเนี่ยครับสูบไปแทงแล้วก็ปล่อยไปบ้านครับ
ครับ
ครับ
อืม ครับผมอันนี้คือระบบน้ำเนาะ
ระบบน้ำครับ
ใช้พลังงานอ่าแสงอาทิตย์
แสงอาทิตย์ครับ ใช่ครับแล้วก็ต่อวาล์วไว้ถ้าแบบถ้าให้รถฝั่งนี้แล้วก็ปิดฝั่งนู้นแล้วมันเป็นรถระบบไปไหลไปฝั่งนี้ครับ
ช่วย อ๋อนี่คือเราทำเป็นวาล์วเปิดปิด
ทำเองครับใช่ครับทำเอง ทำเป็นวาล์วเปิดปิดไว้ครับ
ครับ อืม เราก็จะปล่อยน้ำตลอดเวลาเนาะตรงนี้
ใช่ครับ ถ้าฝนตกเนี่ยผมก็จะปล่อยลงไปใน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 บ่อครับ
ครับ
แต่ถ้าเราไม่ใช้ในบ่อเราก็จะรดน้ำผักเราก็จะเปิดเปิดเปิดวาล์วครับ
อ๋อ
เปิดวาล์วเราก็เราก็ปิดตัวข้างล่างครับ
ครับ
เราก็ปิดตัวข้างล่าง น้ำก็จะไปแปลงผักครับ
อืม
นี่ครับ
จะออกอ๋อจะไปออกแปลงผักนู่น
ใช่ครับ อันนี้คือเราเลี้ยงระบบฝั่งนี้แต่ถ้าเราเราจะเลี้ยงฝั่งนี้เราก็เปิดฝั่งนี้ครับ
อืม
แล้วก็ปิดฝั่งนี้
ครับ
น้ำก็จะไปไหลออกฝั่งนี้ครับมันดูครับ
อ๋อ
น้ำก็จะมาไหลออกระบบฝั่งนี้ครับ
สปริงเกอร์ใช่ไหม
มันก็ออกจากสปริงเกอร์ครับมันก็จะมาออกสปริงเกอร์พวกนี้ครับ นี่ครับมันก็จะมาเลี้ยงฝั่งนี้ครับ
อ๋อมันจะบอก มันจะมาออกฝั่งนี้สปริงเกอร์
ใช่ครับมันก็จะมาออกฝั่งนี้ครับ
อืม
มันก็จะออกยาวไปฝั่งนี้ครับ
ครับ
มันจะเลี้ยงฝั่งนี้หมดเลยครับ
นี่คือเป็นระบบน้ำเนาะ
ใช่ครับ
ให้พวกไม้ผล
อันนี้อันนี้น้ำบาดาลครับ โซลาร์เซลล์
ไหมครับ
ครับผมจะ เลี้ยงปลาหลายชนิดปลาหลักๆที่ผมเลี้ยงไว้เป็นประกอบเป็นอาชีพก็คือปลาหมอนะครับอีสานก็เรียกปลาเข็ง
ครับ
กับปลาดุกครับที่เลี้ยงง่ายโตเร็วขายง่ายส่วนปลาอื่นๆนะครับพวกปลานิล ปลา ยี่ปลาปลากระพงปลายี่สกหรือปลาตะเพียนพวกเนี้ยผมซื้อมาปล่อยไว้ในบ่อเพื่อ ไว้เป็นปลารวมไว้ดูเล่นหรือว่าใครไปใครมาก็จะเอาให้เขาทานเงี้ยครับ
ครับของปลาอะไรครับ
อันนี้เป็นบ่อเขาเรียกบ่อผ้าใบครับเมื่อก่อนทำงานอยู่เนี่ยก็ศึกษาด้วยว่าเราเราจะทำยังไงให้ถ้าเรามาอยู่เนี่ยเราจัดการคนเดียวจัดการง่ายก็เลยไปศึกษาดูเออพอดีเห็นไปเห็นบ่อผ้าใบเนี่ย เราก็เลยคิดว่าเออถ้าเราเอาบ่อผ้าใบมามาเลี้ยงเนี่ยนะครับเราก็จะจัดการง่าย น้ำเราก็เอาออกง่ายเอาน้ำเข้าง่ายครับจับคนเดียวก็ได้นะครับไม่ต้องวุ่นวาย
ครับ
เรียกบ่อผ้าใบครับเลี้ยงปลาหมอครับอันนี้เป็นบ่อปลาหมอครับ
ปลาหมอ กี่กี่พันตัวครับบ่อนี้
ผมปล่อยประมาณ หมื่นตัวต่อบ่อครับ
โอ้
ยังไม่โตอะไรครับเพิ่ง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 ปล่อยไป
อันนี้มันกี่เดือนนะพี่
มาสักสามเดือน
สามเดือน
ครับยังไม่โตอะไรครับ
อืมอันนี้สามเดือนเนาะ
ครับ เริ่มมีไข่แล้วครับมีไข่ทุกตัวแล้ว สองเดือนกว่าสามเดือนครับ
ก็มีเปิดออกซิเจนให้เขาด้วยไหมครับ
ไม่ครับถ้าปลาปลาดุกปลาหมอพวกนี้ไม่ต้องใช้ออกซิเจนครับ
อืม
ครับเราก็เลี้ยงเน้นการถ่ายน้ำถ้าน้ำมันเสียแล้วเราก็ถ่ายน้ำออกครับ ครับน้ำพวกนี้เราก็จะเอาไปเป็นปุ๋ยในนาข้าวครับ
หัวอาหารคือ น้ำเป็นปุ๋ยนาข้าว
น้ำจากขี้ปลาน้ำจากน้ำตรงนี้เราก็จะปล่อยไปในนาข้าวไปเป็นปุ๋ยในในในนาข้าวครับ
ครับ
ปลาหมอเหมือนกันครับ
บ่อปลาหมอเหมือนกัน
ครับครับใช่ครับ
ว้าว เออ
ให้อย่างนี้แหละครับให้อย่างนี้แหละครับ
อ๋อ
ก็หวานนี้เลยครับ
บาดไปเลยให้อาหาร
ครับหวานนี้ครับ
อืม อันนี้ตาข่ายเราก็กันมันกระโดดออกเนาะ
กันกันกระโดดออกกันนกกันแล้วนะครับ
กันนกกันศัตรู
ครับกันนกกันศัตรูของปลาเนี่ยครับ
ศัตรูของปลาคือพวกนกใช่ไหมครับ
ครับนกแต่ว่ามันไม่ไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีกินเราทำให้งั้นแหละครับเห็นเขาทำกันก็เลยต้องทำทำตามเขาง่ายๆครับ
ครับเอ่อเพื่อความสบายใจของเรา
ใช่ครับใช่ใช่ ก็จะมีอยู่สามบ่อครับบ่อนี่เมื่อก่อนก็เป็นบ่อเลี้ยงปลาแหละแต่ว่าผมคิดว่าเออปลามันเยอะแล้วก็เลยเปลี่ยนเป็นเลี้ยงกบบ้างครับ
โอ้มีกบ
ครับจะเลี้ยงไว้
อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือเปล่าครับ
เปล่าครับเลี้ยงเลี้ยงยังไม่ทันเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แต่ว่าเริ่มเริ่มฝนเริ่มตกมันก็จะเริ่มเริ่มจะผสมพันธุ์กันแล้วครับเดี๋ยวกะว่าจะแยก ลองผสมดูลองลองขยายพันธุ์ดูครับ
อืม ครับ อ๋อ
เนี่ยเริ่มถ้าเริ่มฝนเริ่มตกเริ่มจะเริ่มจะเริ่มจะหาคู่แล้วครับ
ครับ
เดี๋ยวคิดว่าจะเริ่มแยกแล้วก็ลองลองผสมพันธุ์ดูจะเป็นหรือเปล่า
อืม อันนี้คือกบเขาเราก็ขายเหมือนกัน
ครับเราขายไหมครับ
ขายเป็นกิโลใช่ไหมครับพี่
ขายเป็นกิโลครับก็ขายเนี่ยชาวบ้านมาซื้อบ้างกิโลละร้อยครับ
อ๋อกิโลร้อย
ใครใครมาซื้อก็จับให้เขาจับง่ายครับเนี่ยจับงี้จับง่ายครับ
ครับ
เอาที่ตักปลาสวิงตักก็ตักจับง่ายหมดครับ
ครับ อ๋อนี่นะท่านผู้ชม
ใช่ครับ
นี่คือเป็นสวิตช์เปิดปิด
ครับ ครับ เราผมก็ใช้ได้ทั้งสองระบบอันนี้เป็นท่อน้ำบาดาลจากน้ำบาดาลในบาดาลแล้วก็นี่เป็นน้ำจากบ่อพักน้ำครับ
อืม ครับ
เวลาถ่ายน้ำก็เปิดจากตรงกลางมันจะมีวาล์วเปิดปิดอยู่ครับนี่ครับ
อ๋อ
นี่วาล์วเปิดปิดน้ำ
อันนี้คือวาล์วเปิดปิดน้ำ
ครับวาล์วปิดน้ำครับถ้าน้ำน้ำไหลก็จะไหลมาลงนี่ครับลงลงในนาข้าว
ครับ
น้ำจากขี้ปลาน้ำเสียจะมาลง
ก็คือเปิดเปิดน้ำจากในบ่อลงมาลงตรงนี้
ครับลงในนาข้าวตรงนี้จะเป็นที่ตกตกปลาครับมันลงนี่ครับลงมามันลงนี่ครับ
อ๋อ นี่คือมาลงตรงนี้เลย นี่ท่านผู้ชม
ลงลงลงนี่ครับลงนี่
อืม
ตรงนี้จะเป็นที่ตกกล้าครับพอตกกล้าเสร็จก็จะเอาไปดำในในในนาครับ
ครับ
ถ้าน้ำเยอะก็ขี้ปลาก็จะเยอะอยู่ครับ
อ๋อตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของเราหมดเลย
ครับที่เราหมดครับ
พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาว
ครับเอ่ออันนี้ก็จะเป็นแปลงถั่วฝักยาวครับที่ก็เป็นถือว่าเป็นรายได้เสริมนะครับ
ครับ
ตื่นเช้ามาก็วันหนึ่งร้อยสองร้อยได้แน่นอนครับ
อืม
เพราะว่าผมขายก็เก็บไปขายตามเนี่ยครับร้านค้าตรงแถวหน้าบ้านนะครับก็ซื้อทุกวันครับ
ครับ
ร้อยสองร้อยทุกวันครับ
อืม
ถั่วฝักยาวมีสองสองสองแถวครับ
สองแถว
ได้ทุกวันครับ
นี่ครับ
เริ่มจะได้ผลผลิตแล้วครับ ได้ทุกวัน
อ๋อนี่ออกผลผลิตแล้ว
ครับ
นะครับ
มันผมว่ามันรู้สึกว่ามันร้อนเกินแล้วมันไม่ค่อยติดติดติดฝักรอบนี้ครับ
ครับ
เพราะปกติถ้ามันหนาวหนาวกว่านี้มันจะติดฝักเยอะกว่านี้ครับ
อืม
เหมือนแบบดอกมันไม่ค่อยติดรอบนี้ผมว่ามันกับผิดปกติแล้วไหมครับปกติมันต้องเยอะกว่านี้นะครับ
ครับ อันนี้ก็หลุมหนึ่งเราก็ปลูกสามต้น
อากาศมันร้อนจัดเลย ครับปลูกครับปลูกไว้สามต้นเผื่อเผื่อว่ามันจะตายนะครับแต่ถ้ามันขึ้นก็เอาหมดเลยครับ
ครับ ก็จะมีการคุมเพื่อป้องกันวัชพืช
ใช่ครับ ใช่ครับคลุมด้วยผ้าครับ
อ่า นี่ฮะ
จัดการง่ายพัชพืชไม่ไม่ขึ้นครับ
ครับ อีกคลองเป็นอะไรครับร่อง
อีกคลองก็เป็นแตงกวาครับปลูกแตงกวาไว้
อ๋อ
ปลูกลองดูครับลองดูที่แรกก็จะปลูกถั่วนะครับเพราะว่าถั่วมัน
นี่ นี่แตงกวาเนาะ
แตงกวาครับ แตงกวาครับ แล้วก็ฝั่งนู้นจะเริ่มอันนี้เริ่มปลูกถั่วฝักยาวไปแล้วครับเป็นยาวเป็นถั่วฝักยาวครับ
อ๋อ
เริ่มเริ่มเริ่มนั้นแล้ว
ครับ
เริ่มขึ้นแล้วครับตั้งได้ได้ทุกวันครับ
ครับ
สองร้อยได้สองร้อยได้ทุกวัน
ถือว่าได้เก็บขายทุกวัน
ได้ทุกวันครับได้ทุกวันมีรายได้ทุกวันครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นผักสวนครัวพริก
ผักสวนครัวครับพริก ก็ไม่ต้องซื้อเขาครับเราก็ปลูกที่เรากินครับเราก็ปลูกได้พริกพวกนี้เราก็ไม่ต้องไปซื้อตลาดครับ
มีพริกมีข่า
มีพริกมีข่ามีตะไคร้
มีกล้วยเนาะ
ครับมีกล้วยมีทุกอย่างครับกล้วยก็มีกล้วยน้ำว้า
ครับ
กล้วยไข่กล้วยหอมกล้วยเล็บมือนางมีเรามีทุกพันธุ์ครับ
อืม อันนี้อินทผลัมไหมครับ
ใช่ครับอินทผลัมครับ
ทำไมทำไมเราปลูกชิดกันครับตรงนี้
เอ่อพวกนี้ผมเอาเม็ดมาปลูกครับผมก็ปลูกไปงั้นแล้วเพราะว่าดินแรกๆปลูกไว้เอาเม็ดมาปลูกครับเราไม่ได้ซื้อพันธุ์มาปลูกครับ
อ๋อ อืมเอาเมล็ดปลูก
เอาเม็ดปลูกมันก็ขึ้นแล้วก็ตามที่มันตามที่มันขึ้นนะครับ
ครับ
ไม่ได้ตั้งใจให้มันขึ้น
อืม
ทีแรกก็เออเราพอมันขึ้นแล้วก็เราเออปล่อยมันเลยครับรดน้ำใส่ปุ๋ย
ครับ อันนี้ก็จะเป็น บ่อปลา
บ่อนี่บ่อปลาเหมือนกันครับ
อันนี้เป็นบ่ออะไรครับพี่
อันนี้เป็นบ่อปลาที่ตอนถ้าตอนนี้ถ้าเป็นเป็นหน้าหน้านานะแล้วเขาทำนาเนี่ยน้ำก็จะท่วมหมดครับปลาก็จะในน้ำก็จะไหลมาลงรวมบ่อนี้ครับ
อ๋อปลาจากหน้าฝั่งนู้น
ใช่ครับนาปลาจะ
จะไหลเข้ามาในบ่อ
ใช่ครับเพราะบ่อฝั่งนู้นก็มีบ่อเหมือนกันครับ
ก็จะเป็นปลาธรรมชาติเนาะ
เป็นปลาธรรมชาติครับ
อ๋อ
ไม่ได้ปล่อยไว้ครับ
เป็นบ่อบ่อธรรมชาติ
ใช่ครับถ้าปล่อยไว้มันก็จะไหลรวมมันจัดการยากครับ
ครับ
เราก็เลยเอาแค่บ่อที่เราจัดการง่ายๆครับ
อืม อันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดเนาะ
ครับข้าวโพดครับ
ข้าวโพด
ปลูกไว้กินให้บัวนะครับ
อ๋อ
ก็จะเน้นนะครับที่เรา ไม่ต้องซื้อที่อยากกินอะไรก็ปลูกนั้นครับง่ายๆครับ
ครับ เหลือกินก็ขายเหลือขายก็กิน
เลือกกินใช่ครับแล้วก็รอบนาผมจะปลูกพยุงไว้รอบนาพยุงพยุงจะมีรอบนาครับต้นพยุงครับมีรอบนาเลยครับ
อืม อันนี้ถึงไหนครับพี่
ที่เราใช่ไหมครับก็แค่เขตเนี่ยครับเขตนี้แหละครับ
ใช่ครับ อ๋อเขตแดนนี้
ใช่ครับ
นี่เขตแดนนี้เนาะ
ครับเขตแดนนี้ครับ ก็ยาวไปตรงนู้นแล้วก็ยาวไปถึงข้างหลังนู้นครับ
อืม นี่คือเขตแดน
ครับ
อันนี้อันนี้วัวเนาะ
อันนี้คอกเป็นคอกวัวครับ ก็เอาอาศัยหญ้าที่อยู่ในฟาร์มครับรดน้ำต้นไม้มาแล้วก็เอาหญ้าแล้วก็เอามาให้วัวกินครับ
อืม อ่ะอันนี้ก็เป็นวัว
ก็เป็น เป็นวัวครับ
นี่ มีทุกอย่าง
มีวัวอยู่ห้าตัว
ครับ
สองสี่ห้าตัวครับ
อืม
กำลังจะคลอดอีกตัวนึงครับในเดือนหน้าครับ
นี่ นี่ก็จะเลี้ยงวัวด้วยเนาะ
ครับเลี้ยงวัวครับ
อันนี้พันธุ์อะไรครับพี่
เออเป็นวัวพื้นบ้านนี่แหละครับแต่ตัวมันใหญ่ครับผมซื้อมาเป็นวัวพื้นบ้านนี่แหละครับ
อืม ครับ
แล้วก็อาศัยเอาเอาหลอดมาผสมอยากได้พันธุ์แล้วก็เอาหลอดมาผสมครับ
ครับ
ครับ ข้างหลังก็จะเป็นอ่าไผ่ครับไผ่ก็ขายได้ตลอดครับไผ่ก็ ขายได้ตลอดครับไผ่
อืม
หน่อไม้แหละครับ
นี่คอกฟางเนาะ
ครับอันนี้เป็นคอกฟางฟางก้อนครับ
ฟางอัดก้อน นี่ก็จะเป็นไผ่ไผ่เลี้ยงไหมครับ
ฟางก้อน ไผ่เขาเรียกไผ่นะครับไผ่กิมซุงอะไรอย่างนะครับ
อ๋อไผ่กิมซุง
ครับ
อืมก็คือปลูกเป็นแนวเลย
ปลูกไว้ปลูกเป็นแนวรอบนากันประโยชน์มันก็คือดีอย่างหนึ่งก็คือการดินพังครับ การดินพังแล้วก็หน่อมันก็ขายได้ขายได้ตลอดครับ
อืม ครับ อืมนี่คือยาวไปเลย
ครับยาวไปถึงรอบโน้นฝั่งโน้นนะครับ
ครับ
ไม้เลื้อยนะครับก็พวกเขาเรียกอะไรนะเขาเรียก กระทกลกครับ
อืมกระทบลก
กระทกลกครับกระทกลกก็เป็นพื้นที่สำหรับเอาไม้มะม่วงที่เราจะทำการขยายพันธุ์มันมาเก็บไว้ครับเพื่อจะติดตาหรือว่าเสียบยอดเพื่อจะ ต่อไปครับเพราะมันมันล่มครับล่มเงาครับ
อืม ปิดไม้เลี้ยงแล้วก็ทกลกเนาะ
เป็นไม้เลื้อยครับให้ให้ความร่มเงาร่มเงากับเราด้วยครับ
อืม ครับ
<coughs> แล้วก็ซื้อไม้ที่จะมาปลูกมามาเก็บไว้ครับเดี๋ยวรอหน้าฝนก็จะปลูกครับ
อืมนี่เนาะ
ครับใช่ครับพวกสะเดาหวานอะไรพวกนี้ครับ
เออสะเดา ต้นยอก็มี
ครับ อันนี้เป็นมะม่วงแรดครับอันนี้แรดมะม่วงแรดครับ
อืม มองแหลดดกเลย
ครับ แรดดกอยู่ครับเด็กดกดกอยู่ ฝั่งนี้จะเป็นเขียวเสวยเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าลูกสาวชอบกินครับเลยปลูกไว้
ครับ อ๋อเขียวเสวย
ครับเขียวเสวย
นี่
<coughs> ครับ
มันมีมะพร้าวล้อมรอบ
มะพร้าวน้ำหอมรอบล้อมรอบครับ
อันนี้มะมะมะนาวแป้นพิจิตรไหมครับพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับมะนาวมะนาวนี่ครับอันนี้คือตอ มะม่วงป่าที่ผมเอาตอมาติดกันมันก็เริ่มติดผสมผสมผสานกันแล้ว
อืม
นี่เป็นต้นต้นพันธุ์อันนี้มะม่วงแรดแต่ตอเป็นตอมะม่วงป่าครับ
มะม่วงแรด
ครับ
แต่ว่าตอเนี่ยเราเสียบ
เสียบครับ
อ๋อนี่
ครับใช่ครับ
เป็นการเสียบยอดเนาะ
ครับผม
อ๋อนี่
มันก็เริ่มติดหมดแล้ว
ครับ
นี่ครับทุกต้นครับนี่เป็นหมดแล้วครับเนี่ยฝั่งนี้หมดครับทุกต้นเลยครับ
อืม
อันนี้ก็ใช่เหมือนกันครับ
ครับ
อันนี้ก็เสียบยอดเหมือนกัน
เสียบยอดเหมือนกันเลยนี่ครับดู
ครับ
หลังจากที่เราปลูกปลูกโตแล้ว
ครับ
นี่เสียบยอดครับ
มันก็จะเป็นผสมผสานเป็นต้นเดียวกันหมดเลยครับ
ครับ
เนี่ยตอป่าตอป่าก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อันนี้ก็ต้นต้นต้นป่า
อืม
เราก็จะเอาจะเอาตามาติดครับ
ครับ
ติดก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อ
อันนี้คือเสียบยอดต้นหนึ่งก็จะมีสองสองสายพันธุ์ครับ
อันนี้คือเสียบยอดแล้ว
ใช่ครับนี่เสียบยอดแล้วครับ
อันนี้คือเป็นการเสียบยอดเนาะ
ครับ
นี่
อันนี้ก็คือตอป่าผมเอามะม่วงแรดมาติดแล้วก็ผมก็เอามะม่วงน้ำดอกไม้มาติดอีกทีนึงครับก็จะเป็นเป็นสองสายพันธุ์แล้วต้นนี้ครับ
เสียบยอด ครับ อืม สองสายพันธุ์แล้ว
ครับ
ครับ ต้นตอ
หลักๆก็จะเป็นมะพร้าว นี่ก็เหมือนครับอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็ ตอมะม่วงป่าเหมือนกันอันนี้ก็อีกพันหนึ่งอันนี้มะม่วงเขียวใหญ่
ครับ
ผมก็จะเอามะม่วงน้ำดอกไม้มาติดเหมือนกันครับ
อืม
นี่ครับติดแล้วเหมือนกัน
ครับโหนี่
ครับติดตาครับใช่ครับติดตาแล้วครับ
ติดแล้วเนาะ อันนี้คือติดตานะครับท่านผู้ชม
ครับ ต้นก็จะมีสองพันครับต่อไปก็จะกินสองพันแล้ว
กินสองพันเลย
ครับ
สุดยอดมากครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำดอกไม้
ครับ
ครับ ก็จะมีอันนี้ก็อ๋อมีมีผึ้งด้วยใช่ป่ะ
หืม
มีผึ้งครับ คอยผสมเกสรมัน
โอ้ เราเจอของดีแล้วครับ
ครับ
นี่
ปล่อยให้มันผสมเกสรอยู่นี่นะครับ
เจอผึ้งแล้ว
ใช่
สุดยอด
เลย
ตอมะม่วงป่า
ครับ
มันมันดียังไงครับพี่เราเอา
มัน
ต้นตอมะม่วงป่ามา
มันคือรากมันหากินเก่งไงครับรากพวกนี้มันหากินเก่งพอหากินเก่งเสร็จเราตอตอพวกนี้มาเสียบมันก็จะหากินของมันเร็วไปเลยครับ
อ๋อ ครับอืม
แป๊บเดียวสองปีครับได้ได้ได้กินผลแน่นอนครับ
เขาก็เลยเน้นเอาต้นตอมะม่วงป่า
ใช่ครับใช่ครับมะม่วงป่ามามามา
นี่คือเป็นความรู้เลยเนาะ
ใช่ครับเอาตอมะม่วงป่าปลูกไว้ก่อนเลยพอโตได้สักนิ้วโป้งแล้วก็เอาพันใช่ครับเสียบยอดหรือว่าติดตาก็ได้ครับ
ตัดเสียบยอด อืม ถ้าอยากกินหลายสายพันธุ์แล้วก็ติดตา
ใช่ครับติดตาก็อันเหมือนตอนนี้ตอนนี้ก็เป็นตอมะม่วงป่าเหมือนกันผมก็
อ๋อ
เป็นเขียวใหญ่ผมก็เลยเอา อีกตามาติดครับเนี่ยเป็นนี่ติดแล้วเหมือนกันเนี่ย
อืมอันนี้คือเป็นการติดตาเลย
ใช่ครับติดตาแล้วครับนี่ครับติดตาแล้วติดแล้วเหมือนกันครับ
ติดแล้ว
ติดแล้วครับ
นี่ท่านผู้ชม นะครับ
อันนี้จะเป็นมะพร้าวครับมะพร้าวเป็นลูกแล้วครับมะพร้าวเป็นลูกแล้ว
อ๋อมันอยู่ใกล้น้ำเนาะพี่
อยู่ใกล้น้ำครับแล้วก็อยู่ใกล้น้ำ
ใกล้น้ำนี้มะพร้าวน้ำหอม
น้ำหอมครับ
เป็นลูกแล้ว
ได้กินแล้วครับได้กินแล้ว
ครับ ว้าวนี่ ยอดเลยครับ แขกไปแขกมาก็
แขกไปแขกมาครับ
มีห้องน้ำเนาะ
ครับ
นี่ครับเป็นห้องน้ำนะครับทำขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเนาะ
ครับที่พักผ่อนหย่อนใจครับ
นั่งพัก
นั่งพักดูเวลา
ดูปลา
แขกไปตอนนี้จะเป็นที่รับแขกครับเวลาญาติพี่น้องเวลาปีใหม่สงกรานต์ก็จะมามาอยู่นี่ตอนนี้ครับ
ครับ
ครับ
อืม
ตอนนี้ก็เหมือนกันตอนนี้ตอนนี้ก็เป็นตอม่วงป่าครับเนี่ยผมว่าติดตาตอนนี้ตอนนี้มีสามสี่พันแล้วมั้งครับอันนี้ก็อันนี้อันนี้ก็อีกพันหนึ่งเนี่ยใบจะคนละกันมันนี้ใบใบยาว
สี่พัน อ๋อ ใช่ครับ
อันนี้ใบยาว
นี่ติดตา
ครับติดตา
ท่านผู้ชม
อันนี้ก็ติดตาครับอันนี้ก็อันนี้น้ำไม้สีทอง
อืม
ปีนี้ปีนี้ได้ได้กินลูกแล้วครับใช่ครับก็เวลาใครไปใครมาจะได้นั่นครับ
กันลืมใช่ไหม กันไหม อืม
อันนี้ก็อันนี้ก็อีกพันหนึ่งเสียบยอดแต่อันนี้ผมว่าไม่ไม่ไม่น่าโตหรอก
ครับ
ฝั่งนู้นก็อีกพันหนึ่งฝั่งนี้อีกพันหนึ่ง อันนี้ก็ติดตามครับอีกพันหนึ่ง
อืม ครับ
สามสี่พันตรงนี้หนึ่งสองสาม
สี่พันต้นเดียว
สี่ตั้งต้นแม่
ครับ
ประมาณนั้นนะครับ
อืม
เขาเรียกว่าม่วงแฟนซี
ครับ
ครับประมาณนั้น
ว่า ผสมผสานเลยเนาะ
ครับ
ในสวน ครับพี่เอกครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับอยากจะมาชมสวนหรือขอคำแนะนำคำปรึกษานะครับสามารถสอบถามได้ช่องทางไหนครับ
ครับเบอร์โทรครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด สามครับหรือว่าจะมาที่ สวนก็ได้ครับสวนอยู่ บ้านเหล่าติ้วครับตำบลบ่อพันขันครับอำเภออำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับจะมาเที่ยวชมหรือว่าศึกษาหรือว่ามาดูงานได้ติดต่อยินดีต้อนรับเสมอครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ